และกำลังใจเป็นเคยให้พร้อมกับพวงมาลายนางเก็บไว้อยู่หัวบอน และถึงยามหลับยามนอนอนุสรณ์ของแรงเชียร์ที่มอบให้ อย่าจำได้ แม่นาบ่ลืมนาแสนปลื้มแม่นาบ่เลือนเดือนวันละเพ็ญ โอ้ ยนั่นละนาเป็นแฟน ขอกราบทุกคนสวัสดีญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ชาวสร้างเอี่ยนพี่น้องชาวตำบลป่าปอพี่น้องอำเภอบ้านไผ่โนนศิลาบ้านแหดน้ำเด้อแม่เด้อพี่น้องน้องให้จะได้มาได้นางหนามุน สาวดาคนนี้มยุรีที่แฟนรู้จักเป็นหมอลำด้วยใจรักถึงมาเทิงที่สุดรำเค็ญสาราคนซื้อต้องสู้ว่าทางยากเข็นตราบใดหัวใจยังเต้นจะลำกรอบแฟนสู้ใจ สู้สุดใจสู้ไปปันละคนนั้นคือแม่ผู้คอยดูแล แม่รู้ผู้เป็นร่มใส แม่แก่งร่มโพคือผู้สอนแต่อย่าวายพระคุณสองท่านยิ่งใหญ่แน่ใจให้ลูกได้มา ผมกับวันทาดวงวิญญาณพ่อมีสถิตเชนีรมิตเป็นหมอลำกรอบเป็นได้ไหม ลูกสาวของพ่อจะต่อไปและพ่อโตต่อไปสิแคนเสียงลำยิ่งใหญ่ใช่สักก็ใจเป็นแฟนหมอลามรับรางวัลอันจากน้องดนสกอนคุณกับคุณแม่ขอบพระคุณนะคะน้องไส้แฟนครับเห็นกันแต่จะอยู่ห่วยสั้นเนาะ ตามย่อย่อสิบ่จ้องหอกเรื่องตูดอพีคำย่อย่อสิบ่จ้องหอกเรื่องตูดอพีมายุรีน้อมน้อมอะไรไว้ใส่โหนี่ล่ะก็คือเรื่องในใจเดินปันใดสิบ่เริ่มปุ่นคุณใส่หนุนเชียร์ไปแฟนเคยให้กำลังใจไกลซอยแฟนไกลไกลกำลังใจไกลซอยเชียร์มารับผู้หน่อยมาคอนตอนทางนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตทั่วปารา องค์พระสยามเทวาช่วยบันดลเชียร์มยุรีเชียร์ให้หมอลำคนจนวันการะเป็นสิทธิ์มวลแรงใจให้ครูอีสานคอยสืบสานตำนานสำเนียงบ้านเราเสียงพินแคนที่เป่าจันลงไว้อยู่คู่อีสานเชียร์มยุรีเชียร์ให้ตามนั้นเท่านั้นเป็นศิลปินพื้นบ้านสืบสานสำเนียงเสียงลำบ้าน แม่สีกับแม่ท่าน แม่สินกระโปรงขึ้นแม่หยังนะแม่ ขอบพระคุณค่ะ ไปแต่แถวอื่นมาดีมาเลาะบ้านเจ้าของขอบคุณนะแม่นะ แม่จ๋ายังจำกันได้ มาพี่รถแม่ แม่จ๋ายังจำกันได้น่าจะยาถิ่มน้องเด้อพี่น่าจะยาถิ่มน้องเด้อแม่น่าจะยาถิ่มน้องเด้อแม่ เพลงใดก็ไม่หน่อย ตะพัดหูหนวกบ่ได้ยิน แด่เธอได้ดอกแค่ แม่พ่อนไม่หน่อย จ้า น่าจะยาถิ่มน้องนะพี่สาวมยุรีหมอลำผู้น้อยน้อยนะบ้าไหนน้อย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 นะบ้าไหนน้อยน้อยน้อยมาขอหอยเป็นอยู่น้ำหมอรำน้ำมีแฟนคลับเป็นรอยขอพื้นที่หมอลำผู้น้อยมาขอหอยอยู่วางใจโดนบ้านไหนมีเรื่องใจบ่ทอโดนบ้านไหนมีเรื่องใจบ่ทอ10 นิ้วว่าละขอแรงใจ ช่วย ขอบคุณขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจจากพี่น้องแฟนคลับแฟนหมอลองหมอลำค่ะขอบพระคุณสำหรับคุณแม่ทีมงานบ้านเสือเถ่าเด้อแม่เด้อ ปีไหนสิได้ไปอีกเนาะเสือเถ่าในเส้นสัญญาไว้เด้อแม่ ขอบพระคุณค่ะ มยุรี ดาวกระจายสมบูรณ์ปากไฟค่ะมาขอปีปรองเช่าอำเภอบ้านไผ่ขอบคุณขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจจากพี่น้องชาวตำบลป่าปอทุกทุกการและคนพ่อคนแม่เด้อขอบพระคุณสำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพค่ะเพราะว่าสิเป็นเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพในอนาคตเด้อแม่เนาะ พี่น้องเมืองพ้นอยู่ใสขอเสียงเมืองพ้นโจทย์น้องแก ขึ้นหานก็จัวทันทีอยู่ใส่ FC แล้วเอาขอเสียงหน่อยเอาเสียงอยู่ซ้ายเอามืออยู่ซ้าย ไปไปยกขึ้นสูงจากหน่อยหมอลำลำมาแล้วอย่ากร่อยอย่าทีมอย่าปออย่าลอยเทลอยเท เป็นหมอแต่บ่ได้อยู่โรงพยาบาลอยู่ประจำหานละหมอลำเท มีบุรบันได้ มีงานอยู่ซ้าย เชิดชายใจกายร่มเท มีงานจังจังมีตังดอกดีชีวิตร่อนเรจนแบบถวยเทประจำเฮ้ยเฮ้ยช้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ละโนหมอลำข้าแต่ไปรำข้าแต่ไปร้องบ่มีเวลาว่าสาผู้ใด โอ้ละโนหัวใจ สี่หักผู้ใดสี่หักสำใดก็ได้แต่ชา หมอลำพอละบนหน่อยเอินหานเป็นร้อยลองหานมาต่อยตาม โอ้ละนอหมอลำแต่โศกประจำมันช้ำแห้งเจ็บแห้ง ขึ้นหานก็จัวทันทีขอบคุณ FC หากบ่มีเปลี่ยนแปลงไปเล่นอยู่ซ้ายไปลำอยู่ซ้ายก็หอบมาลายตาไปทุกแห่ง หมอลำละจึงพอมีแรงเสโอ ระนอฝากลูกคอกรอมแฟน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องชาวเมืองพ้นโจทย์หนองแก่คุณแม่ทางบ้านแหดพี่น้องทางวังให้น้องให้บ้านหันนนศิราพี่น้องป้าปอค่ะคุณปอเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพี่น้องสางเอียน พี่น้องเสือเถ่ายุใสขอเสียงโอ้ โอ้ โอ้ละน้อหมอลำข้าแต่ไปรำข้าแต่ไปรำก็มีเวลาว่าซาผู้ใด โอ้ละน้อหัวใจ สี่หักผู้ใดสี่หักสำใดก็ได้แต่ช้า หมอลำคนบุญหน่อยเกินหานเลิศลอยลงหานมาต่อยตามโอ้ละน้อหมอลำแต่โศกประจำสิตนแน่เด้อแฟน ยังเดียวแน่ เดียวแน่นี่ก็คือเป็นหมอลำหัวใจเที่ยวแต่ช้ำหลวงพ่อแต่หักตัวใจรัวรัว FC ซอยเยียวยาเอินเฮาว่าดารา ซุปเปอร์สตาร์ ไปไทยบ้าน สุดยอด เมื่อนี้ทีมงานน้องให้ทีมงานอีเมพรแม่หน่อยผู้ใดพามาพอเรือนตีแม่ สุดยอดอันนี้เสือเถา อันนี้ป้าเลื่อนขอบพระคุณนะ โอ้ยขอบคุณหลายๆคุณพ่อคุณแม่มาทางนี้เถา เดี๋ยวตอนนี้ ขออนุญาตหันใจเจ้าบาทสักก่อน ขอบพระคุณค่ะป้าดอันนับมาแล้วนี่ สี่คนนี่20 บาทนี่บ่จ้า ถือผู้ละ5 บาทพอดีเนาะป้าเอาสันจ้าขอบพระคุณค่ะ ร้อยเมียว่าจังได ตัวเมียมาว่าจังไหนจังไหนมาฟังล่ำพะนะ จ้าขอบพระคุณคุณพ่อเลื่อนค่ะเอา อันเย่ว่าท่านเฝ้าก็ได้ดอกโจกหายพอสะก้อนขอบพระคุณพี่สาวทางเสือ จ้าเสือเทาอันนี้บ้านได้จ้า อันนี้คุณพ่อเลื่อนเอาคุณ เมียเสาได้อยู่จ้าได้อยู่จ้าจ้าเอาจับตะมือก็ได้
สวัสดีครับ
หาเงินบ่ท่านพ่อจ้าวางได้พ่อ จ้า อาคุณสมบูรณ์เอาเงินน้ำอีพ่อเลื่อนในป๋าเลื่อนป๋าเลื่อนนะคะขอบพระคุณหลายๆค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณกำลังแรงอกแรงใจเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวหายใจจะบาดซะก่อน เอาเป็นเจ้าไหนน้องตา
ขอบคุณครับ
แสดงว่าต่างตาบ่เกยกับอายคักเติบอยู่มาสันขอบคุณขอบคุณนะคะสำหรับของฝากของตนจากคุณพ่อคุณแม่เช่าน้องดูน้ำเนาะค่ะคุณแม่ทั้ง
ครับผม
น้องให้เนาะแม่เนาะจากอีแม่เหลือพร้อมด้วยทีมงานพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพของเฮาทุกท่านขอบพระคุณสำหรับท่านประธานผู้มาเปิดการเปิดงานค่ะบ่ว่าสิเป็นท่านปออาวุโสท่านเจ้าหน้าที่ ฝ่ายปกครองนะคะท่านกำนันท่าน ผู้ใหญ่บ้านทุกท่านอย่าเฝ้าเบื้องหน้าคอยเด้อเฒ่า
เขาว่าสิถามจะเป็นน้ำให้มันอย่างตายที่สนอง
มันอย่าง มันอย่างตายออกอันเป็นเจ้าเป็นเนี่ยต้องขออนุญาตเด้ออันคุณแม่เจ้าภาพยืมพัดลมมันหลวงพี่คิงจักโตเนี่ยเจ้าค่ะอยู่นี่บ่นอหลวงพี่เนี่ยเนาะ ยืมพัดลมบัดให้จักโตเนี่ยตอบได้ยินข่าวว่า
อย่ายืมพัดลมหลวงพีเถอะเจ้าสีม่นหลวงพีมานอนอยู่หนากุดเดี๋ยวมันฮ้อนคืออย่างนี้
เอาตี จักแหละ
เอายืมพัดลมวัดเจ้าเนาะเถ่าเนาะ
หมอลำหอนก็หลวงพ่อ เอาขอบคุณขอบคุณกันละกันค่ะกำลังแรงอกแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเจ้าอำเภอบ้านไผ่เนาะคุณเนาะ
ครับผม
คุณแม่เดินทางมาจากบ้านแฮดกะมาค่ะพี่น้องเมืองพ้นนะคะขอบคุณขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจสำหรับฝ่ายปกครองของเราทุกๆท่านผู้มาเปิดการเปิดงานยกแรกแขกมาเนี่ยคุณสมบูรณ์ทักใต้พี่น้องซะก่อนนะคะเฮียแตกเฮียแตก
เสียงปรบมือดังครับให้กับมยุรี ดาวกระจายครับพี่น้องนะครับขอบคุญขอบคุณสำหรับพี่สำหรับน้องที่มาเป็นกำลังอกกำลังใจนะครับพี่น้องนะครับที่เดินทางมาเป็นกำลังอกกำลังใจเนาะคุณแม่เนาะนะครับรอบบางหันมันเป็นตากแดดน้ำกันโอ้ยนะครับผมแดดกระสูมื้อนี้หิวนอนก็ให้อดเอาซะก่อนนะแม่เด้ออยู่น้ำกันจะมาล่ำลงหานจะไปเมื่อบานพร้อมมาล่ำนะครับเอายกที่แรกแค่ที่หมานครับใบอ่อนยกคู่สะก่อน เฮ้อ อันบอส เลี้ยงอีแม่ทั้งบ้านแห่แล้วไปตากแดดน้ำเฮ้าเมื่อนั้นสนอก เอายกที่แรกแห่ที่หมานใบอ้อยอคู่สกรนะครับเหตุตามหีจีตามข้องตือแบบการธรรมดาของมอลองมอลำเกินนั่นสูงลงหัดต่ำ นะครับ เมื่อนี้นางเคียงกับใจเย็นๆเด้อเมื่อนี้เด้อ ผ่อนใส่เสียงปีเสียงแค้นไปสกร โอ ละนอ นอ เอาละฮานี่แล้วจังมากุกุสันโท ว่าโกนางคามโนกสะโปโคตโม สีเอ้ยสีอาริยเมตโยแล้วจังมาคุณเด้คุณไม่ดอนมารดาคุณครูบาอาจารย์ตั้งอุศินคุณทานจงมาปกมาบัง จงมากัง มา เหลื่อมหมอลำ ใบ โอ ละนอม ฮนุนเอ เอาละฮานี่ขาจากโยมือนมถนมก่อนไกวกาวลามาสู้จองนาวสู้ขาโปสิลำสารลาจุเดอขอให้ได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปน้ำลำเลียนเหลียวเปี่ยวปานลมเลือนไหลจากข้าขาง ขานขางยามขาบังเขียนฝนโซนดีคนมาคุณนันเดิมคุณนันเดอคุณที่สวนเจ้าลาให้มาคุมเหลื่อมบังก็ลาให้ได้แม่นทุกสันเปปันนิ้วใดคุณมาแต่ท่าสามญาสุไลปกป้องสมองของขาปัญญาที่สี่แจงยามเดือพอยามเดือเมยามปกขาแสดงให้เป็นเครือของนอปะลองใบยาอะไรนี่คำไฟนี้คำไฟนี้ไปคุณแหงอาโปคุณมาโยเตโชมลมไฟน้ำไฟน้ำเชิญนิมนต์มาคำไปอาคมเขาสิใสยามนั้นเดิมยามนั้นเดิมยามสิให้กับแก่หาเสียงอาจนดังฝน กับนั้นเหลียวกระทั่งองค์เอกตนประทัดซองธรรมขันธ์ธรรมกันอรหันสัมมาโปรดประทานม่านเตาให้ปัญญาเข้าไปในพุงเน่นอังสารลาจุเดอพุทธธรรมสงฆ์แม่นลามนันให้มาปองอยู่นำได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกซ้ำคำจาคุณมิดามารดาผู้เพียรตะนอมเลี้ยงมาเฮียงมาคุมไม่มาคุมจันเนคุณนันเดิมคุณนันเดอคุณพ่อเมลาพี่น้องให้มาปองยานนี้คุณนี่ภาษีแม่นไตรแก้วแนวที่สี่ซองมาสลองเลี่ยมกุมปะคุมไหวโอโสทางยานันเดอยามนันเดอยาใดมีปองคางปองคางข้าปองให้มันเปลี่ยนมาสู่โมเขียนเป่าเรียเดินเจ้าเสียพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าพาเจ้าเขาเสียเดินดงชมป่าโมแขนเอ้ยแขนเอ้ยข้าเจ้ายาสาเสียพาใหญ่ห่างเดิน วานก็เรายืนมาเดินอย่างสองคน วานเลี้ยวยืนก็เดินอย่างสองคนนี่จะ